สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วทุกภาคทุกจังหวัด ทั่วประเทศไทยและ FC ต่างประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้ ตุลาการ X จะมีข่าวสาร นะครับ ข้อกฎหมายอ้างอิงเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับพืชกระท่อมนะครับ มาฝากนะครับ จากที่โพสต์ไปเมื่อสักพักแล้วมีหลายๆคนนะครับ ถามเข้ามาหลังไมค์ ในความเข้าใจของผมนะ นี่เบื้องต้นนะ เดี๋ยวรอประกาศหรือกฎหมายออกมาชัดๆอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอฝากช่องก่อน ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่องเสือ 28 Channel ตุลาการ X นะครับ พิมพ์แค่เสือ 28 เฉยๆก็ได้ครับ แล้วไปค้นหารูปโปรไฟล์ผม แล้วเข้าไปที่หน้าช่อง แล้วก็ไปค่อยกดติดตามและ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะครับ ให้มันครบ1,000ไลค์นะครับ ให้มันครบ 1,000 คนนะที่ติดตามผมจะได้สามารถบางครั้งเนี่ย สามารถไลฟ์ออก YouTube ได้นะครับ ตอนนี้มันมีอยู่400กว่าคน นะครับ มีอยู่400กว่าคนอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีกิติพงศ์ด้วยครับ ปุ๊บก็โทรเข้ามาปั๊บเลยพี่คำสอน เราโทรปุ๊บ เดี๋ยวดูอาจจะโทรซ้ำแป๊บหนึ่งครับเผื่อแกโทรซ้ำผมตัดสายออกไป พี่คำสอนโทรมานะครับ จะโทรซ้ำมาไหมคงน่าไม่โทรมั้ง คือกฎหมาย เกี่ยวกับใบกระท่อมนะครับ คืออนุมัติแล้ว อนุมัติผ่านสภาแล้วก็คือปลดจากพืช สารเสพติดประเภท5นะครับสารเสพติดประเภท5คือผ่านแล้ว คือมีผลบังคับใช้วันที่24สิงหาคม2564ประเด็นที่1ประเด็นที่2ผมพูดรวบรัดตัดความเลยนะวันนี้เอาเนื้อวันนี้จะไม่เล่นไม่อะไรนะครับขออนุญาตนะครับ ก็คือ ผ่าน กฎหมายแล้วพรบยาเสพติดปลดล็อกแล้วนะครับจากสารเสพติดประเภท5แล้วก็มีอะไรนะกัญชาด้วยวะอันนี้ผมน่าจะกัญชาด้วยมั้งแต่ผมไม่มั่นใจนะผมเอาพืชกระท่อมก่อน ยกเลิกออกจากสารเสพติดประเภท5นะครับของประมวลกฎหมายอาญานะครับและก็ว่าด้วย สารเสพติดปี 2522 นะครับปลดประกาศกระทรวงนะครับ ว่าด้วยยาเสพติดนะครับปลดล็อกกระท่อมประเภท5เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีคำสั่ง บังคับใช้วันที่ 24 สิงหา 2564 เป็นต้นไปนะครับ แล้ว ทุกคนถามว่าเคี้ยวได้ไหมเคี้ยวได้ครับ เคี้ยวเนี่ยแต่ต้องอยู่ในปริมาณนะ มีหยิบย่อยอีกนะ คือโอ้โหผมเคี้ยวกระท่อมครับแม่งพกล่อทิ้งเป็นโลเลย เป็นคุณเชื่อไหม ภายใน1วันนะ คุณเคี้ยวกระท่อม1 กิโลหมดนะครับเอาแค่พอสมควรพกไป10 ใบ 20 ใบ 30 ใบ ในความคิดผมคงจะไม่เกิน30 ใบ 20 ถึง 30 ใบนะครับพกอย่าให้เกินนั้นสำหรับคนที่เคี้ยวนะ ครับสำหรับคนที่เคี้ยว มันต้องวันที่24ไปแล้วนะ24 สิงหาไปแล้วนะไม่ใช่เห็นไลฟ์ผมวันนี้ปุ๊บโอ้แม่งพกได้แล้วไม่ใช่นะเดี๋ยวมาโทษตุลาการเอ็กนะไม่ใช่นะครับ 2ต้มได้ไหมต้มเป็นน้ำดิบอะได้ พกพาได้ นะครับเป็นน้ำกระท่อม ได้ นะครับ สังเกตได้ดีนะผมวงเล็บไว้แล้วนะ น้ำต้มนี้คือน้ำดิบนะครับน้ำดิบ ดิบที่ไม่ได้ผสมอะไรอะ น้ำกับน้ำใบกระท่อมผสมการต้มเคี่ยวออกมาเป็นน้ำดิบเขาเรียกน้ำดิบนะพกพาได้ แต่คำว่าพกพา มึงก็ไม่ใช่ล่อไปเป็น10 20 ขวดละ พกทิ้ง2 ขวดก็พอ3 ขวดก็พอเต็มที่ นะสวัสดีขวัญด้วยครับ นะ เอาแค่นั้นก็พอ นะ เดี๋ยวอะไรวะ เมื่อกี้ลืมไปกดอนุมัติอีกเฟสหนึ่งลืมไปกดอนุมัติอีกเฟสหนึ่งนะครับสวัสดี ฟ้าหลังฝนนะครับ สวัสดีเปียกนะครับ ก็คือ น้ำดิบเนี่ยน้ำกระท่อมดิบเนี่ยพกพาได้ครับประมาณ 2-3 ขวดในความคิดผมนะนี่ผมบอกแล้วว่าคือเอาความคิดผมนะ ไม่ได้เอาตามตัวบทกฎหมายนะในความรู้สึกผมที่ผมกลั่นกรองและผมเป็นกลางเนี่ย ใบกระท่อม พกพาได้ประมาณ10 20 30 ใบให้หมดภายใน1 วัน คือคิดคุณคิดอะว่าคุณเคี้ยวใบกระท่อมนะคุณ ต้องพกวันหนึ่งกี่ใบประมาณเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่พกก็เป็นโล2น้ำดิบคุณก็ต้องพกประมาณ1 ขวด2 ขวด3 ขวดนะครับได้ นะครับ ได้ จะขายใบกระท่อมต้องมีใบอนุญาตครับผม บอกเลยนะใครที่คิดจะปลูกใบ ปลูกต้นกระท่อมขายเนี่ยเพื่อขายใบเนี่ยต้องมีใบอนุญาตแยกให้ออกนะครับระหว่างขายใบก็ต้องมีใบอนุญาต ขายใบ ต้องขายให้ คนที่อายุ18ปีขึ้นไป นะครับ ไม่นั้นคุณโดนค่าปรับนะถ้าผมจำไม่ผิด 50,000 มั้ง นะครับ 50,000 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดรถจำคุกเท่าไหร่หรอวะ เมื่อกี้ดูอยู่เมื่อกี้2จะปลูกกระท่อมก็ต้องขอ จะปลูกนำเข้าส่งออกต้องขอใบอนุญาต นะครับไม่นั้นมีโทษ ข้อต่อไป น้ำกระท่อมที่ผสม ยาแก้ไอ ผิดกฎหมายครับผม ฟังดีๆฟังดีๆน้ำกระท่อม ที่ผสมยาแก้ไอหมายถึง ถ้าว่าในความคิดของวัยรุ่นหรือ ทีมงานทั่วไปเนี่ย เขาจะมองว่าเอ้ยกระท่อมผสมยาแก้ไอ แต่ไม่ได้ผสมโค้ก มีความผิดครับผม คือผสมแค่2ตัว น้ำกระท่อม กับยาแก้ไอ นะครับ ผิดครับผม มีโทษปรับ 50,000 บาท นะครับ มีบทบัญญัติกฎหมายออกมาแล้วครับมีโทษปรับ 50,000 บาทนะครับ เนี่ยช่องเนี้ยเป็นช่องพวกหาแดกให้กับ พวกหมาทั้งหลายตามด่านหรือจะขี่รถวิ่งจับหรือไปขอค้นรถตามปั๊มตามข้างทางเนี่ยมันเป็นยังมีช่องโหว่ของกฎหมายอยู่มันยังมีช่องโหว่ของกฎหมายอยู่แต่มันก็มีวิธีป้องกันครับผม มันก็มีวิธีป้องกันถ้าคุณไม่เสลอให้มันอ่ะ มันก็จับคุณไม่ได้หรอกถ้าคุณแยกอ่ะใช่ป่ะ ยาไอ้แก้ไอตัวไหนที่มันห้ามอ่ะ มึงก็อย่าไปซื้อมากินเลย ยาแก้ไอตัวไหนไอ้ขึ้นชื่อว่าดิ้วดิ้วเนี่ยไอ้ลงท้ายด้วยดิ้วดิ้วเนี่ยมึงอย่าไปซื้อมาแดกดิมึงก็ซื้อยาแก้ไอที่ว่าอย.เขารับรองมันไม่ได้เป็นยาต้องห้ามมันไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ยาต้องห้ามสิ มึงไปเอายาตัวนั้นมานะครับ มึงไปเอายาตัวนั้นมา เพื่อที่จะ มาผสมแต่การที่มึงผสมเนี่ย มึงต้องแดกให้หมดถ้ามึงผสม4 คูณ 100ก็คือมีโค้กผสมด้วย1น้ำกระท่อม2โค้ก3ยาแก้ไอนี่คือ หลักสูตรของ ส่วนผสม4 คูณ 100ตามในตัวบทกฎหมายก็บอกถามว่าผิดไหมผิดครับผม เมื่อกี้ผมบอกว่า น้ำกระท่อมกับยาแก้ไอ นั่นหนึ่งข้อนะ ยังไม่เป็น4 คูณ 100นั่นก็ผิด ข้อที่ ต่อมาผสมเป็น4 คูณ 100คือ3ตัวน้ำกระท่อมโค้กยาแก้ไอนี่คือครบหลักสูตร4 คูณ 100ถามผิดไหมผิดครับผมอัตราโทษ 50,000 เท่ากันครับ มาดูส่วนไหนที่มันอนุญาต มันอนุญาตตรงที่ว่า น้ำกระท่อมผสมน้ำหวาน นะ วิธีง่ายๆวิธีง่ายๆมึงก็ไปซื้อยาแก้ไอที่เป็นน้ำหวานมาดิ ที่เป็นน้ำหวานนะ ที่เป็นน้ำหวาน มึงก็เลี่ยงบาลีไปไง มึงเลี่ยงบาลีมึงดูฉลากเลยมึงจำยาแก้ไอแล้วกูมีอยู่ตัวนึงของผมเนี่ยผมจะมีอยู่ตัว ไอเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นยาต้องห้าม มันบอกว่าส่วนผสมเป็นน้ำหวานฉลากมันขึ้นอยู่เลยเป็นน้ำหวานถ่ายรูปเลยแก เวลาผสมดิว่าผสมเลยเพราะว่าข้อกฎหมายมันก็บอกอยู่แล้วว่าน้ำกระท่อมผสมน้ำหวานได้ กูผสมน้ำหวานนี่พวกอะไรนะโอชาอะไรพวกนี้มึงผสมไปดิแต่มึงจะผสมโค้กเข้าไปมึงอย่าผสมโค้กดิถ้าผสมโค้กปุ๊บกลายเป็น4 คูณ 100ทันทีมึงผิดแหละ มึงผิดแหละ มึงผสมตอนต่อเมื่อมึงจะแดก มึงจะแดก มึงผสมเสร็จปุ๊บมึงแดกเลย มึงกะว่าจากตรงนี้กูเลยด่านนี้มาเลยอุ้ยกว่าจะถึงด่านนู้นอีกประมาณ100 กว่าโลอ่ะมึงผสมเลยสักขวดเล็กนึงมึงก็แดกหมด แดกหมดปุ๊บมึงทิ้งขวดเลยมึงจะเหลือหลักฐานไว้ทำหาอะไร ก็แดกให้หมดเลยก่อนเข้าด่านต่อไปปุ๊บมันเจออะไรเอายาแก้ไอตัวนี้เอามันไม่ได้ยาแก้ไอต้องห้ามนี่มึงก็ไม่ผิด มีโค้กอยู่ในรถมึงไม่ได้ผสมมึงก็ไม่ผิด มีน้ำกระท่อมน้ำกระท่อมดิบอยู่ใน รถมึงก็ไม่ผิด มึงเจอกระท่อมอีกเอาเจอกระท่อมมึงไม่เกิน30 ใบมึงก็ไม่ผิดมึงก็บอกได้ผมทั้งเคี้ยวทั้งกินน่ะทำไมอ่ะกฎหมายให้แล้วอ่ะ แต่หมาบางตัวมันขู่มึงอยู่นั่นแหละมันขู่มึงอยู่นั่นแหละ อันดับแรกนะครับถ้ารู้ว่ามันเจอโทรศัพท์มึงห้ามให้มันยึด มึงขึ้นไลฟ์สดเลยมึงขึ้นไลฟ์สดเลย เพราะหมาพวกนี้มันกลัวกล้อง มึงทำยังไงก็ได้ถ่ายให้มันติดชื่อมัน มึงพูดไปเลยระบุไปเลยว่าแม่งเหตุพิกัดอยู่ที่ไหน มึงบอกเลย พิกัดที่ไหนที่มึงโดนเนี่ย แต่กูบอกแล้วนะมึงต้องเลี่ยงบาลีด้วยนะชีวิตมึงเองอะตัวมึงเองมึงก็ต้องเลี่ยงบาลีด้วยมึงก็ไม่ใช่ว่ามึงจะทื่อๆไป คือรักอยากจะแดกแต่ไม่ป้องกันตัวเองอันนั้นกูก็ช่วยไม่ได้กูก็ช่วยไม่ได้อันนี้กูออกมาพูดแล้วในความเข้าใจที่ เนี่ยอย่างตัวผมเนี่ย ชีวิตผมเนี่ย ถามว่ากินน้ำกระท่อมไหมกินเคี้ยวใบกระท่อมไหมเคี้ยว พกใบกระท่อมไหม พกแต่กูไม่บอกจำนวน แต่กูเลือกที่จะพก เลือกที่จะนำพา ที่กูเอาตัวเองกูรอด แต่ก็ไม่ใช่เสลอแม่งเอาทิ้งเป็นโล2โล3โล4โลแม่งคอดห่อเอ้ยเดี๋ยวกูไปค้ากำไรข้างหน้าอันนั้นพวกคิดการใหญ่ ของผมไม่ถึงขนาดนั้นผมเอาแค่ว่าเคี้ยวกินทำงาน ในหนึ่งรอบ ในหนึ่งรอบ เพราะผมคิดเลยกูไปกี่วัน ทุกคนรู้หลังสวนชุมพร คือแหล่งกระท่อม ถูกไหม หลังสวนชุมพรคือแหล่งกระท่อมบางปะอินคือแหล่งกระท่อมคลอง7ธัญญะคลอง8ธัญญะนี่คือแหล่งกระท่อม มึงต้องอ้างอิงให้ได้ว่าจุดที่มึงเดินทางมึงอยู่ตรงไหน แล้วมึงอ้างอิงเลยมึงจะเอาวันละกี่ใบ อ่ะอย่างผมเนี่ยวันละหม้อแม่งชุดหนึ่ง35ใบ ชุดหนึ่ง35ใบ กูนับวันเลยวันละ35 35 35กี่วันกูจะกลับมาถึงนะกูจะนับเลยเพื่อกูเป็นข้ออ้างนี่ กูเรียบเรียงไว้เลยกูวิ่งงานนี้ไป3วัน4วัน5วันกูไป5วันเอา35คูณเข้าไปดิ เพราะอะไรอ่ะ เพราะเวลากูไปนั่งอยู่หน้าพนักงานสอบสวนกูจะบอกเลยบอกเนี่ยผมอะวันละ35ใบครับผมไปกลับ5วันครับ ก็คูณกันไปดิ เมื่อมันเจออะมันเจอถุงอะถุงใหญ่อะ เมื่อมันเจอถุงใหญ่อะ นี่คือวิธีเอาตัวรอด ไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บแม่ง100ใบ200ใบปุ๊บแม่งมึงโดนมันขู่แล้วใช่ไหม มึงไม่ต้องไปกลัวมึงบอกเลยเดี๋ยวมึงให้การชั้นพนักงานสอบสวนอย่างเดียวกับมึงกูไม่คุยมึงจะเขียนบันทึกจับกุมอะไรมึงเขียนไปเลย เดี๋ยวพอไปนั่งหน้าพนักงานสอบสวนก็ถามว่าเนี่ยกระท่อมมึงเอาทำไรมึงบอกเลยผมกินวันละ35ใบครับผมต้มทีละ1หม้อ หม้อหนึ่ง35ใบใช้35ใบ ผมเดินทางจากจังหวัดนี้ไปจังหวัดนั้นไปกลับเนี่ยใช้เวลา3วัน4วันมึงก็คูณเข้าไปดิ มึงก็คูณเข้าไปดิ นี่คือเขาเรียกว่าตอบแบบฉลาดพกพาแบบฉลาดแดกแบบฉลาด ยาที่มึงแดกเนี่ยมึงก็อย่าไป ทุกอย่างมันการเปลี่ยนแปลงได้ ทุกอย่างมันมี sixth sense มันมีการเปลี่ยนแปลงได้มึงยังไม่ต้องยึดกูต้องฝาแดงเท่านั้นกูต้องไก่ฟ้าเท่านั้นมึงอย่าไปยึดติดเพราะถ้ายึดติดเมื่อไหร่มึง ขาอยู่ในตารางข้างนึง เพราะมึงจ้องที่ว่ามึงจะทำผิดกฎหมายอยู่เรื่อยในเมื่อว่ากระท่อมเนี่ยเขาทำให้ถูกกฎหมายแล้วมึงก็ไอ้เหี้ยมึงลำเอียงหน่อยดิ มันเปิดเสรีให้ขนาดนั้นแล้วอะมึงจะยึดทิฏฐิว่าแม่งโอ้ยเหี้ยมันไม่เข้าสูตรอะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ จะแดกอะเอาตัวเองให้รอดด้วย นะจะแดกเอาตัวเองให้รอดด้วย พฤติกรรมเราต้องเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะครับผมเนี่ยผมบอกแล้วผมมียาแก้ไออยู่ตัวคือมันเป็นน้ำเชื่อม แต่ถามว่ายาตัวเนี้ยมันเป็นยาต้องห้ามบรบต้องห้ามไหมไม่เป็นเพราะว่า ยาตัวนี้มันไม่สามารถไปสกัดเป็นสารตั้งต้นของยาเสพติดได้ ผมเลยรอด นะครับเจอในรถก็ไม่เป็นไร โค้กเจอในรถเจอน้ำต้มในเจอน้ำท่อมที่ต้มแล้วในกระติกก็ไม่เป็นไรเจอใบ100 กว่าใบก็ไม่เป็นไรเพราะผมมีข้ออ้าง ผมเลือกที่จะตอบกับพนักงานสอบสวนได้เพราะผมต้มวันละหม้อ35 ใบผมไปกลับใช้เวลา3 วัน 4 วัน เหตุผลมันฟังขึ้นไหม ข้อกฎหมายมันมีวงเล็บอยู่มึงอย่าไปโง่กับมันเห็นมึงพกที100 ใบ200 ใบมึงขู่จังเลยเหี้ยมึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดน50,000ถ้ามึงปรับถ้ามึงให้กูนะโดน10,000 เดียวมึงอย่าไปเชื่อตอแหลทั้งนั้น อย่าไปเชื่อ รักที่จะแดก ต่อตัวเองให้รอดนะครับฝากไว้ให้คิดจากตุลาการเอ็กครับผม